สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงรายปักษ์นะ ครึ่งเดือนหลังพฤศจิกายน สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบหก ของคนที่เกิดในวันจันทร์ มาดูกันว่าคนวันจันทร์นะจะมีดวงชะตาอย่างไรบ้างในสัปดาห์นี้อ่ะสับสดๆกันเลยละกันนะ มาดูกันค่ะว่าสัปดาห์นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับกับคุณกันบ้างเนาะคนที่เกิดในวันจันทร์นะ ว่า สมาธินะคะในสัปดาห์นี้เนาะโอ้โห โชคดีมีโชคลาภตายละตายละตายแล้วดูจะมีข่าวดีโอ้ย ร่ำรวยร่ำรวยโอ้โห ต้องบอกเลยนะโอ้โห สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมากคนที่เกิดในวันจันทร์สัปดาห์นี้ คนที่เกิดในวันจันทร์นะต้องบอกเลยสัปดาห์นี้มีโอกาสร่ำรวยมีโชคลาภ ช่วงที่ผ่านมาเหนื่อยเหมือนกันเนาะนะมีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเข้ามาในชีวิตเหมือนกันแต่ต้องบอกเลยว่า สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบหก นี้คนที่เกิดในวันจันทร์มีโอกาสโชคดีมีโอกาสร่ำรวยมีโอกาสมีโชคมีลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรให้ความช่วยเหลือนะคะขออย่างเดียวขอให้ยึดมั่นในคุณงามความดีคิดดีพูดดีทำดีสื่อสารสิ่งที่ดีๆนะไพ่ขึ้นพลังงานต้องบอกเลยนะคะว่า หากคุณนะคิดไม่ดีเนี่ยมันจะส่งผลนะอะไรที่อยากที่น่าจะได้อาจจะไม่ได้แต่ถ้าเกิดคุณคิดดีพูดดีทำดีอย่าให้กิเลสครอบงำอย่าให้ความมืดดำครอบครองจิตใจนะเมื่อคุณมีนะ กุศลผลบุญนะคิดดีพูดดีทำดีทำสร้างบุญสร้างกุศลไว้มากพอต้องบอกเลยบุญกุศลจะเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะขอให้ตั้งสติให้ดีค่ะนะดูเหมือนดวงเปิดฟ้าเปิดดวงชะตาเปิดให้กับคุณแล้วนะใน สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้คนที่เกิดในวันจันทร์ดวงชะตาฟ้าเปิดดวงเปิดมีโอกาสจะมีโชคดีๆเข้ามานะเออเป็นโชคดีมีโอกาสได้รับโชคลาภได้รับความสำเร็จโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินมีโอกาสร่ำรวยแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้ลาภนะผู้หญิงจะให้โชคให้ลาภนะยานพาหนะจะให้โชคให้ลาภนะสรรพสัตว์ของคุณที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณต้นมงต้นไม้อะไรต่างๆนะสิ่งสิ่งที่เป็นธรรมชาติจะให้โชคให้ลาภกับคุณ ใน สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ต้องบอกเลยมีข่าวดีมีโอกาสดีๆมีโชคมีลาภเข้ามาสู่ชีวิตของคุณอย่างดีแน่นอนนะคะเออบุญกุศลที่คุณสร้างมาส่งผลแล้วมีโอกาสเลยว่าจะได้โชคได้ลาภแน่นอนนะคะยิ่งคุณคิดดีพูดดีทำดีไม่ปล่อยให้กิเลสครอบงำนั่นหมายความว่า ถ้าไม่ละโมบโลภมากลาภจะไม่หายเพราะฉะนั้นแล้วขอให้ตั้งตนอยู่ในศีลในธรรม คิดในสิ่งที่ดีๆพูดในสิ่งที่ดีๆกระทำในสิ่งที่ดีๆหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลนะทำบุญทำทานนะ ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาทำในสิ่งที่ดีๆสิ่งที่เป็นกุศลเข้าไว้บุญกุศลผลบุญที่คุณทำจะส่งผลนะให้คุณได้รับสิ่งดีๆมีโชคมีลาภมีความโชคดีมีสิ่งดีๆเข้ามา การงานจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะธุรกิจจะขยับขยายเติบโตรุ่งโรจน์รุ่งเรืองส่วนในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกเลยจะมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาเงินทองมีใช้ไม่ขาดสายมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเฟือนะเหลือแบ่งปันเหลืออุดหนุนจุนเจือผู้คนนะเหลือเก็บนะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะมีความสุขสมหวังนะคะขอให้คุณตั้งตนนะอยู่ในบุญอยู่ในกุศลสร้างบุญสร้างกุศลให้ดีแล้วกันนะสิ่งดีๆเข้ามาถาโถมแน่นอนใน สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ต้องบอกเลยคนที่เกิดในวันจันทร์เตรียมตัวโชคดีมีรวย ใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์รับนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย